สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำปลาเส้นค่ะ เป็นเมนูยำที่ทำง่ายแถมอร่อยมากด้วยนะคะ จะทำกินเล่นหรือว่าเป็นเมนูสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ กินกับน้ำลำไยนี่เข้ากันมากๆเลยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำปลาเส้นค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาเส้น ผักคื่นฉ่าย หอมแขกค่ะแม่ลุงใช้ประมาณครึ่งหัวนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ หมูสับ 2 ขีดนะคะ กุ้งสดประมาณ 10-12 ตัวหรือว่าตามชอบ ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาแท้ค่ะนำใบคื่นฉ่ายมาหั่นเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยหอมแขกค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ อันนี้คือความเผ็ดตามชอบเลยนะ จะใส่กี่เม็ดก็ได้ นำปลาเส้นมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้นะคะ ลุงก็จะตัดครึ่งหนึ่ง พอน้ำเดือดจัดนะคะ ก็นำกุ้งลงไปลวกเลยค่ะ ไม่ต้องลวกสุกมากนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นมาเลย แล้วก็นอกในน้ำเย็นทันทีนะคะ เพื่อให้กุ้งมีความกรอบ จากนี้ก็นำหมูสับมาลวกต่อเลยค่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลงมือยำกันเลยค่ะ ลุงก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ลุงก็จะปรุงน้ำยำเยอะหน่อย น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสจะใช้เป็นผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ปรุงให้แซ่บๆเลยใครชอบรสไหนก็เอาตามชอบเลยนะคะ แม่ลุงก็จะคนให้น้ำตาลละลายดีก่อนเราค่อยชิม คนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะหลังจากนี้เราก็จะชิมรสชาติดูค่ะ แซ่บมาก ใส่เป็นพริกขี้หนูที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะคะ ตามด้วยหอมแขกที่เราซอยไว้ค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งสดที่เราลวกไว้นะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เป็นเมนูยำที่ทำง่าย แต่ว่ารสชาติแซ่บแน่นอนนะคะ จะยำกินกับเพื่อนๆ หรือว่าเป็นเมนูสังสรรค์หรือว่าต่อยอดทำขายก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นใบขึ้นช่ายลงไปค่ะ คนอีกรอบแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากกลิ่นเครื่องยำนี่หอมมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำยำนะคะเดี๋ยวเราเอาไปราดกับปลาเส้นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำปลาเส้นของเรานะคะ สีสันนี่ชวนให้น้ำลายไหลมากเลยค่ะกินกับน้ำลำไยเย็นๆนะคะเข้ากันสุดๆเลยค่ะอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ